ไทยมาหาครูแหลมทำไมครับ
เขาก็จะมาบอก 11 โมงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เล่านิทาน
ใครยังไม่ได้เล่านิทาน
เกิน 11 โมงแล้วนะ
ใครยังไม่เล่าครับ
ครูแหลม
โอ้โหขอโทษทีเอาไปเดินพาครูแหลมไป ไปลูก เอ้าปิดแล้วครูแหลมจะเข้าไปได้ไงอ่ะ
ครูแหลมเล่านิทานให้ฟัง
ก่อนเล่านิทานเราต้องสวัสดีกันก่อน สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ วันนี้เราใส่เสื้อสีเขียว
เจอตัวนะ
คือวันพุธ
วันพุธ
นะครับ วันนี้วันพุธที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2555 คุณครูมีนิทานเหลือเชื่อเล่าให้ฟัง
แต่อย่าเรื่องเดิมนะ
นะครับ นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า สูงเกินไป
ไม่ใช่สูงเกินไป
สองสามีภรรยาคนหนึ่งครับ เขาเป็นชาวนาใช่ไหมครับ เขาปลูกข้าวเสร็จแล้ว แล้วเวลาข้าวกำลังบานเนี่ยนะครับ มีรวงข้าวเยอะมากมายเนี่ย
ขอเอาตลก
มันก็จะมี นก แมลงสัตว์อย่างอื่นมาคอยแอบกินรวงข้าวนะครับ เขาก็เลยต้องไปเฝ้า นะครับ ไปเฝ้า ที่ปลายนาเขา ก็เลยต้องปลูกกระท่อมปลูกบ้านขึ้นมาใหม่หลัง ใช่ไหมครับขณะที่ปลูกบ้านเนี่ยหลังเนี้ยอยู่ๆภรรยาเขาก็บอกขึ้นว่า พี่ ถ้าสมมุติว่า น้ำมันท่วมล่ะ ก็ท่วม กระท่อมไม้ไผ่เราสิจริงด้วยนะ เขาก็เข้าไปเอาไปในป่า ไปปลูก ไม้ไผ่มาเพิ่มนะครับก็ให้เสาบ้านเนี่ยเสากระท่อมเขาสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก ฉันว่านะสูงเท่านี้ไม่พอหรอก เดี๋ยวเจ้าวัวควายอ่ะ มันเดินมา ไม่พ้นก็ขวิด พื้นกระท่อมเราพังซะเปล่าๆนั่นแหละ จริงนะจริงนะ เขาก็ขยับเสาขึ้นอีกขึ้นไปให้สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก เดี๋ยวถ้าช้างป่ามันมาล่ะตัวโตมากเลยนะก็ต้องขยับเสาขึ้นสูงไปอีก โอ้โห สูงมากเลย อยู่ๆเนี่ยก็พูดขึ้นมาอีกสมมุติว่า น้ำตกจากน้ำป่ามันไหลมาแรงมากๆแล้วพี่ ก็ท่วมกันพอดีสิอ๋ออย่างนั้นเหรอต้องสูงอีกใช่ไหม
ทำบ้านอีก
ก็จ้าสูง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 เลย เสาโรงเรียนไปแล้วสูงอีก พี่ ไอ้พวกเสือเนี่ยนะ เสือโคร่งเสือดาวเนี่ยนะเสือดำเนี่ยมันนอนอยู่บนคบไม้สูงๆได้นะแล้วมันก็ปีนสูงได้ มันไม่มากินเราเหรอเนี่ย โอ้ สูงอีกเหรอ สร้างขึ้นอีกสูงสูงสูง
สูงกว่าโรงเรียนดิ
เลย สูงเลยหลังคาโรงเรียนเราไปละ
ไหวโว้
โอ้สูงเลยหลังคานู่น
ครูแหลมเดี๋ยวมันก็ล้ม
ถ้าไดโนเสาร์มานะ ต้องสูงกว่าไดโนเสาร์อีก
โอ้โห
ครูแหลมเดี๋ยวมันก็ล้มอ่ะ
พี่ เมียเขาก็พูดว่าพี่ ถ้าไดโนเสาร์มาล่ะ ไอ้พันคอยาวๆชื่ออะไรนะ
บาคิโอโซลัส
บาคิโอโซรัสมาเป็นกินพืชใช่ไหม
ดิโพโลคัส
คอยาวๆเนี่ยปุ๊บ ก็ชนกิน ต้นไม้ ไม้ไผ่เราหมดสิ โอ้อย่างนั้นเหรอสูงอีกเหรอก็สูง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 มากสุดจะมองไม่เห็นแล้ว
แล้วถ้ายีราฟสูงกว่าตัวครูแหลมอีก
ยีราฟมาล่ะยีราฟอ่ะ
เหนื่อยจริงๆเลย
ยีราฟอะมันเล็กกว่าไดโนเสาร์
แล้วถ้าเดือตกมา
เหนื่อยจริงๆเลย วันนี้เราพักก่อนนะ เจ้า คนที่เป็นสามีก็พูดขึ้นพัญญา พอเท่านี้ก่อนละนี่มันจะสู
แล้วไดโนซอรัสอะ
งมากพอแล้วนะครับก็หลับไป เช้าตื่นมา สูงแบบนี้อากาศจะสดชื่นจริง ขณะที่เมียก็ แม่มัน สูงอย่างนี้สิมันจะปลอดภัยขณะเดินเดินอยู่ก็ล่วง มา ช่วยด้วยผัวก็นอนหลับกำลังฝันอยู่อ่ะ
หวาน
เอ้ยน้ำจะท่วมไหมเนี่ย ดีเสียงช่วยด้วย อะไรอ่ะปุ๊บเดินออกไปตรงนอกกระท่อมบ้านปุ๊บเฮ้ยเมียเราไปไหน ตกลงไปแล้วทำไงดีเขาก็เลยกระโดดลงตามไป สูงขนาดที่ว่าเมียเขายังไม่ถึงพื้นเลยครับ สูงมากสูงจริงๆสูงโอ้
สูงกว่าตัวครูแหลมอีก
ยกว่าจะล่วงลงมาพื้นโอ้ พัก เจ็บแอกทั้งคู่ กระดูกจะหักไปเนี่ยพี่เจ้าเมียพูดว่าโอ้โหมันสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราว่าเนอะมันสูงเกินไปแล้วมั้ง จบ นิทานเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าทำอะไรอ่ะให้ทำแต่พอดีตัวใช่ไหมครับ บางทีเด็กๆเนี่ย แหม อร่อยจังเลยสปาเกตตี้อันเนี้ยชอบกินมากๆเลย กินกี่ชามดีพี่เพียร5 6 7 8ท้องแตกเลย ท้องแตกพอดีหมดกันพอดี
หรือว่า infinity
ไม่รู้จักพอดีตัว นะครับ
กินหนึ่งชามก็พอ
ให้พอดีอิ่มแล้วก็
ชาม สองชามก็พอ
สำหรับคนที่ผอมๆพออิ่มแล้วต้องเพิ่มอีก 10% นะครับจะได้
10% ก็หมด
เนี่ยยังผอมต้องเพิ่มไปอีก นะครับเพื่อให้เราร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้ ครูแหลมมาเล่านิทานเรื่อง ชูชก
เออ
เป็นคำสอนคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเด็กๆตั้งใจใครหิวข้าวแล้วบ้างยกมือ 1 2 3ยังไม่พร้อมกันอีก15 นาทีโอเคตั้งใจระบายสีไปเดี๋ยวไปทานข้าวค่ะ
แล้วก็